การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายชั้นปฐมวัย โรงเรียนวัดบ้านฉาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ขอเสนอ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วย แรงและพลังงานในชีวิตประจำวัน กิจกรรม เกมการศึกษา เกมถามตอบด้วยภาพ
กันเลยค่ะ พระอาทิตย์ส่องแสง ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูสิเดี๋ยวเดียว เด็กๆควรรู้ ฟังดูเหตุผล พลังงานแสนกล ประโยชน์มากมาย เกม ถามตอบด้วยภาพ ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ หนึ่งค่ะ ภาพใดคือพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ภาพใดคือพลังงานแสงอาทิตย์คะ เด็กๆ ภาพไหนคะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ เด็กๆจะตอบถูกไหมนะ เราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ คำตอบก็คือ ภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสองค่ะ ภาพใดคือพลังงานน้ำนะคะ ฟังอีกรอบนะคะ ภาพใดคือพลังงานน้ำนะคะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพ ให้ดีๆนะคะว่าคือภาพไหนนะคะ ภาพที่หนึ่ง หรือที่สอง หรือที่สามดีคะ เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ คำตอบก็คือ ข้อที่สองนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ ภาพใดใช้งานพลังงานไฟฟ้า อีกรอบนะคะ ภาพใดใช้งานพลังงานไฟฟ้า เด็กๆลองสังเกตรูปภาพดีๆนะคะว่าคือภาพไหนนะที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยนะคะ คำตอบก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ เด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สี่นะคะ ภาพใดเคลื่อนไหวได้ด้วยพลังงานลม อีกรอบนะคะ ภาพใด เคลื่อนไหวได้ด้วยพลังงานลมค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพดีๆนะคะ แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะว่าคือภาพไหนนะคะ คำตอบก็คือข้อที่สองนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งอีกแล้วนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ ห้าค่ะ ภาพใดคือยานพาหนะเคลื่อนที่ ฟังอีกรอบนะคะ ภาพใดคือยานพาหนะเคลื่อนที่นะคะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพดีๆแล้วตอบคำตอบนะคะ เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หกค่ะ ภาพใดคือประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ ฟังอีกรอบนะคะ ภาพใดคือประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เฉลยก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือการตากผ้านั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ การเล่นภาพใดต้องใช้แรงลม ฟังอีกครั้งนะคะ การเล่นภาพใดต้องใช้แรงลม เด็กๆดูที่รูปภาพให้ดีนะคะ ว่าเด็กๆจะตอบข้อไหนนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ คำตอบก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ แปดนะคะ อันตรายจากไฟฟ้าคือภาพใด ฟังอีกครั้งนะคะ อันตรายจากไฟฟ้าคือภาพใด ภาพไหนคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพดีๆนะคะ แล้วก็ลองดูที่ภาพนะคะว่าคือภาพไหนนะคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ คำตอบก็คือภาพที่สามนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ภาพใดคือแหล่งพลังงานที่มีจำกัด อีกรอบนะคะ ภาพใดคือพลังงานที่มีจำกัดนะคะ ภาพไหนคะเด็กๆ เด็กๆได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ และข้อสุดท้ายของเรานะคะ ภาพใดคือแหล่งพลังงานหมุนเวียน ฟังอีกครั้งนะคะ ภาพใดคือแหล่งพลังงานหมุนเวียน เด็กๆลองนึกดูดีๆสิคะว่าคือภาพไหนคะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูคำตอบกันเลยค่ะ เฉลยก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ น้ำขึ้นน้ำลงนะคะ กิจกรรมวันนี้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ